สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวนะครับ รถขุดคูโบต้า KX 193นะครับพร้อมลายแยกนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับจดทะเบียนปี54นะครับคันนี้ ชั่วโมงก็ 6,000 กว่านะครับ นี้เรามาทดลองขับนะครับ เกียร์ล่องนะครับ มือใหม่หมดนะฮะ <laughs> ไม่เป็นเลยครับ ก็มาทดลองให้ดูนะครับ การใช้งานนะครับเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ คอก็นะครับ ไม่ค่อยหลวมนะครับถือว่าใช้งานได้ โอเคเลยอัดจระบีก็โอเค นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ ใครสนใจนะครับรถขุดคูโบต้านะครับ ตัว3ตันเนาะเขาเรียกตัว3ตัน นี่ครับปี54นะครับ ระบบก็โอเคอยู่ไปดูตรงคอเลยครับ ในหลวมเท่าไหร่ครับถือว่าใช้ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถขุด KX 19 เอ้ย913นะครับซีรีส์2นะครับ Super Series 2นี่ครับตัว3ตันนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับ รถขุดเกียร์ล่องนะครับ มือใหม่หมดนะผมยังขับไม่เป็นเลยครับผมขายอย่างเดียว เนี่ยนี่ระบบ โอเคเดี๋ยวหลบทางหน่อย ระบบก็ทำงานได้ปกตินะครับ สี่เสานะครับเล่มทะเบียนพร้อมปี54นะครับสนใจก็โทร 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์ตั้งอยู่ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน นะครับ เนี่ย ก็ขุดเคลียร์ไปครับรถขุดหนู นะครับวันนี้มาขุดล่อง สนใจก็โทรติดต่อครับ สอบถามได้นะครับ ผมส่งฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ